สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะ ปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุรัตถา ปุตตะทารสะสังคโห อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะ สังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌาปานาจะสัญญโม อปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสัมมา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยันจะ อริยสัจจานะทัสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัมพัทสัพพัทธะ มะปราชิตา สัพพัทธโสถิงคฉันติ ตันเตสังมังคละ มุตตมันติ ยังกินจิวิตัง อีทาวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิ ตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราชังอมตังปณีตัง ทะยะทัชคา สักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสโถ ปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริ กัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทถา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทะขีเนยยา สุขัตตตา สาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนะ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีนางปุรานังนะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวสมิง เตขีณพีชะอวิรุณหิ ฉันทานิพันตี ธีรายะถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนา อิชิตังอปะชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตะมิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสะเวนะมาปรมะปรายมา อิติกิรายมาปตากะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยะนยะคะเหนะมา อาการะปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชา นักขันติยา มาภัพพะรูปตายะมา สมโนโนคารุยะธาตุมเมเห อัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวินยูหิคะระหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิอหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวชา อิเมธัมมาวินยูปัสสถา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุป สัมปัชชะวิหะเรยาถาติ อุปนียติชีวิตมปมายุงชรูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปคมาโน ปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมปมายังชรูปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปคมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยะธาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะธาปัญญายปัสสติอาถานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา อปันนกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตัง คันเหยยะอปันนกัง พาหุงเวสรนางยันติปภาตานิวนานิจะ อารามะรุกขะเจตยานิมนุสสาพยตชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมาสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโต จัตตาริ อริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปัสสติ ทุกขังทุกขัสสะสมุป สมุปาทัง ทุกขัสสะอะจติ จะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปัสสมะคามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ อตีตังนานวาคะเมยะนัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตามปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมัง ตัถะตัถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิธามนุภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้ง ธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะโร กะระโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม และมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสานิกัญญานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวัง amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเถิด Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Buddhā Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. <coughs> หันทมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมาทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาผู้ชายเยปิจะอันท่าสัมภวา สังเสทาชตา สังเสทาชาตาอะทโวปะปาติกา นินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑทิงสัมปาปุเนยยามะธัมเม อริยปะเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ปุญญสิ ทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปะมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจะปยะทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะมัชฌตะเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกาจะ ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะมยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะโปนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแลบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ และมีมีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่ง และขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร คำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ